ปลดล็อกชีวิตด้วยพลังจิตใต้สำนึก คุณรู้หรือเปล่าว่าพลังจิตใต้สำนึกของคุณนั้นมีศักยภาพมหาศาลในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในวันนี้โอป้าจะพาคุณไปสำรวจวิธีการเข้าถึงพลังจิตใต้สำนึก เพื่อปลดล็อกความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต แล้วคุณจะได้เรียนรู้วิธีพลิกชีวิตด้วยพลังที่คุณก็มีอยู่แล้วในตัว ข้อ 1 ให้เข้าใจก่อนว่าจิตใต้สำนึกนั้นเป็นเสมือนกับพื้นดินแห่งความคิด จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนกับดินที่อุดมสมบูรณ์ที่มันมีอยู่แล้ว สิ่งที่คุณปลูกก็คือสิ่งที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวมัน สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกซ้ำๆจะกลายมาเป็นความจริง คุณจะต้องปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ต้องการ ความคิดเชิงบวกนั้นจะช่วยสร้างผลลัพธ์ที่ดีในชีวิต หลีกเลี่ยงความคิดลบที่อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ คุณอาจจะเริ่มคิดว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จ แล้วคุณจะพบว่าคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อให้คุณเข้าใกล้สู่เป้าหมายที่คุณต้องการ ข้อ 2 การสร้างภาพในจิตใต้สำนึก ผ่านการมองเห็นด้วยใจ การสร้างภาพในใจนั้นช่วยกระตุ้นให้จิตใต้สำนึก รับรู้สิ่งที่คุณต้องการ จงใช้เวลาอย่างน้อยวันละ 5-10 นาที ฝึกสร้างภาพในใจ จินตนาการถึงความสำเร็จและความสุขที่คุณต้องการ ภาพในใจยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดึงดูดสถานการณ์ที่คุณต้องการมากเท่านั้น จงจินตนาการเพื่อช่วยปลุกพลังในตัวคุณ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณจินตนาการนั้น จะเพิ่มพลังให้กับภาพนั้น และเป็นแรงสั่นสะเทือน ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น เช่น คุณอาจจะจินตนาการว่าตัวเองยืนบนเวทีต่อหน้าผู้คนมากมาย และได้โอกาสเข้าร่วมในงานสัมมนาใหญ่ ข้อ 3 ใช้คำพูดยืนยันหรือว่า affirmation เพื่อปลูกฝังความเชื่อของคุณ คำพูด affirmation หรือว่าคำพูดยืนยันนั้นมีความสำคัญมากครับ มันช่วยเปลี่ยนแปลงรูปแบบความคิดในจิตใต้สำนึกของเราได้ จงฝึกพูดคำยืนยันเชิงบวกทุกๆเช้า หรือว่าระหว่างวัน หรือว่าก่อนนอนก็ได้ ใช้คำพูดที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ เช่น ฉันมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับใครนะครับที่ชอบฟัง affirmation ก็สามารถฟังได้ที่ YouTube โอปป้าอีสานครับ ข้อ 4 หลีกเลี่ยงข้อมูลที่ส่งผลกระทบต่อจิตใต้สำนึกคุณ จิตใต้สำนึกนั้นรับรู้ทุกสิ่งที่คุณรับเข้ามาโดยไม่คัดกรอง จงหลีกเลี่ยงสื่อหรือว่าคำพูดที่มีพลังลบ จงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สร้างพลังบวก จงใช้เวลากับสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ คุณก็คือผลลัพธ์ของข้อมูลที่คุณบริโภค เช่น คุณอาจจะหยุดฟังข่าวที่สร้างความเครียด และเริ่มฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจ ข้อ 5 ฝึกการหายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ เพื่อฝึกเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก การหายใจลึกๆ จะช่วยให้จิตใจคุณมีความสงบมากขึ้น และความสงบนี้เองจะเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น ฝึกการหายใจลึกทุกเช้าเพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมรับวันใหม่ การหายใจนั้นจะเพิ่มการตระหนักรู้ถึงความคิด ช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดและความกลัวได้เป็นอย่างดี ความสงบที่เกิดขึ้นจะทำให้จิตใต้สำนึกอยู่ในสภาวะเปิดรับสิ่งใหม่ ข้อ 6 เขียนเป้าหมายเพื่อฝังลงไปในจิตใต้สำนึก การเขียนจะช่วยให้เป้าหมายชัดเจน และส่งไปยังจิตใต้สำนึก จงเขียนเป้าหมายในสิ่งที่คุณเห็นและอยากได้ทุกวัน การเขียนจะช่วยสร้างการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง และทำให้เป้าหมายกลายเป็นสิ่งที่คุณนึกถึงตลอดเวลา ยิ่งคุณเขียนมันเท่าไหร่ มันยิ่งอยู่ในตัวคุณ คุณจะรู้สึกว่ามุ่งมั่นมากขึ้น ข้อ 7 ใช้พลังแห่งการกตัญญูสำนึกรู้คุณ คำขอบคุณ เพื่อดึงดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิต ความรู้สึกสำนึกรู้คุณนั้น จะกระตุ้นพลังในจิตใต้สำนึก จงเขียนสิ่งที่คุณจะรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ความกตัญญูจะช่วยดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเพิ่มขึ้น จิตใต้สำนึกจะเชื่อว่าคุณมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว คุณจะรู้สึกพอใจในปัจจุบันมากขึ้น โฟกัสและมั่นใจในอนาคตมากขึ้น เช่น คุณอาจจะฝึกขอบคุณโอกาสที่คุณมีในชีวิตหรือเคยได้รับมา และคุณจะพบว่าคุณจะโชคดีได้รับโอกาสใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ข้อ 8 อย่าประเมินพลังของการพูดตัวเองต่ำเกินไป บทสนทนาภายในส่งผลโดยตรงต่อจิตใต้สำนึก มันหมายความว่ายังไงครับ ก็คือเราพูดในใจนั่นเอง จงเลือกใช้คำพูดที่สนับสนุนตัวเองเท่านั้น บางคนเนี่ยไม่พูดออกเสียงแต่ว่าก็บ่นพึมพำในใจ หลีกเลี่ยงการตัดสินตัวเองในแง่ลบ รู้สึกกับตัวเองในแง่ที่ไม่ควร บทสนทนาที่ดีนั้นจะสามารถสื่อสาร ส่งเสริม สนับสนุนความมั่นใจในตัวคุณ การที่คุณพูดกับตัวเองจะเป็นการบอกจิตใต้สำนึกว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง เช่น คุณอาจจะพูดคำว่าฉันทำได้ทุกครั้งก่อนที่คุณจะนำเสนองาน ข้อ 9 ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกในช่วงเวลาก่อนนอนก็ดีนะครับ แต่บางคนไม่สะดวกจริงๆ ก็เป็นตอนเช้าหลังจากที่คุณตื่นนอนทันที ช่วงก่อนนอนคือเวลาที่จิตใต้สำนึกนั้นเปิดรับสิ่งใหม่ได้ง่ายที่สุดครับ การฟังคำพูดหรือว่าเพลงสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าเพลงสมาธิ เพลงบรรเลงนะครับ ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยเยียวยาจิตใจ ฟื้นฟูจิตใจ เข้าสู่สภาวะสงบ เวลาที่ตัวเรานั้นอยู่ในสภาวะสงบสุข เราจะสามารถเปิดรับอะไรดีๆได้มากขึ้นครับ วิธีนี้เองครับ ช่วยฝังความคิดเชิงบวกในจิตใต้สำนึกได้ เช่น เมื่อคุณอยู่ในสภาวะเปิดรับ หรือว่าสงบมากพอ ก็ป้อน affirmation ดีๆเข้าไป เช่น ฉันรวย ฉันเก่ง และปล่อยให้ความคิดดีๆทำงานในระหว่างที่คุณหลับ เช่น คุณอาจจะฟังเสียงคำพูด affirmation ทุกๆคืน แล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยพลังบวก คุณสามารถไปที่ YouTube โอป้าอีสานได้ ไปที่ playlist โปรแกรมจิตนะครับ ข้อ 10 ใช้เวลาสร้างความสงบเพื่อลดความฟุ้งซ่าน ความเงียบจะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้ดีขึ้น จงฝึกสมาธิหรือว่าใช้เวลาในธรรมชาติ ความสงบนั้นจะลดความคิดลบแล้วก็ลดความเครียดด้วย จิตใต้สำนึกของคุณจะเปิดกว้างต่อความคิดสร้างสรรค์เชิงบวก คุณจะเริ่มรู้สึกชัดเจนในเป้าหมายของคุณ ข้อ 11 จงเชื่อในพลังของความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นในตัวเองนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง คุณจะต้องเชื่อว่าคุณทำได้ก่อนที่คุณจะลงมือทำ ความเชื่อมั่นนั้นจะช่วยจิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างเต็มที่ พลังแห่งความเชื่อมั่นจะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คุณจะรู้สึกว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม เช่น นักกีฬาที่เขามั่นใจในตัวเองว่าเขาจะคว้าเหรียญทองได้ในสนามแข่งขัน ข้อ 12 จงฝึกซ้ำๆ ย้ำๆ จนกลายเป็นนิสัยให้กับจิตใต้สำนึกคุณ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึก affirmation จินตนาการหรือว่ารู้สึกดีๆอะไรก็ตาม คุณนะครับ ก็ต้องฝึกซ้ำๆ เพราะว่ามันจะกลายเป็นโปรแกรมครับ จงทำซ้ำในสิ่งที่คุณต้องการ จนกลายเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องใช้แรงพยายาม ความสม่ำเสมอนั้นจะช่วยฝังนิสัยในจิตใต้สำนึก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่มันเคยยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย นิสัยใหม่นั้นจะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เช่น คุณอาจจะฝึกพูดหน้ากระจกว่าคุณเนี่ยเป็นนักพูดมืออาชีพ จิตใต้สำนึกของเรานั้นคือกลุ่มพลังที่คุณสามารถใช้เพื่อพลิกชีวิตได้ เปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วคุณจะค้นพบครับว่าพลังในตัวคุณสามารถทำให้ความฝันกลายเป็นจริงได้ ใครเห็นว่ามีประโยชน์และจะเอาไปทำครับ พิมพ์ให้หน่อยครับในคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวันสำหรับคนที่ต้องการให้โอป้านะครับ เป็นสรุปสั้นแล้วก็ออกกล้อง แล้วก็ย่อยให้คุณฟัง ก็สามารถฟังได้ที่ Motivation Talk ครับ เป็น playlist นะครับ คือตอนนี้โอป้าทำรายการใหม่อยู่ในช่องเดิมนะครับ playlist Motivation Talk โอป้าก็จะออกกล้องแล้วก็เขียนหน้าจออธิบายให้คุณฟังในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ ฝากติดตามอีก playlist หนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ